ห้าโลนะคะ เอ่อหน้าแว่นนะคะ จะขนาดสามมิลนะคะ ค่ะหลังจากที่บดนะคะเราบดด้วยหน้าแว่นนะคะ รูสามมิลนะคะหนึ่งรอบนะคะ อันนี้แค่หนึ่งรอบ จะดูความเนียนของของนะคะ ขอบคุณค่ะ